ผมเคยจินตนาการถึงท้องฟ้าที่สดใส สีคราม สว่าง อบอุ่น ผืนหญ้าสีเขียวขจี ใบหน้ายิ้มแย้มของผู้คน เพื่อน คนรัก สิ่งที่ผมไม่สามารถรับรู้ได้เต็มที่ ก็มีเพียงจินตนาการไปว่า มันจะดีสักแค่ไหนกัน ถ้าได้รับรู้ความสวยงามของโลกใบนี้ ผ่านดวงตาของตัวเอง อีกสักครั้งหนึ่ง
ผมโดนน้ำมันทอดปลากระเด็นเข้าตานะตาเลยเสียนะครับก็เข้าขยี้กันนึกว่าเหมือนทั่วไปก็เคยโดนอะไรมาขยี้แล้วก็ จบไม่มีอะไรฮะแล้วตอนหลังประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันเกิดอักเสบเป็นแผลแล้วมันเกิดมาเป็นเชื้อราฮะ เชื้อราแล้วก็เลยกลายเป็นตาที่บอดไปเรามองอะไรคนเคยมีสองตานะมันเหลือตาเดียวก็มองดูอะไรที่มันเหมือนโลกที่แคบลงนะฮะ
ตอนนั้นเจ็บคอค่ะ เจ็บคอเป็นไข้แค่นิดเดียวแล้วก็ไปซื้อยากินแล้วก็แพ้ถึงก็แบบโหบวมค่ะตั้งแต่ลูกตาจะหลดเท้าคือ พองเฟอะหมดแล้วก็ฝ่ามือฝ่าเท้านี่หนังลอกเล็บหลุดอยู่ทีแรกก็ผ้ามัวแล้วก็มาค่อยมืดมืดมืดจนกระทั่ง ไม่เห็น
ในปีพุทธศักราช 2547 สาขาจักษุวิทยา ได้พัฒนาระบบบริการ และมีการนำเทคโนโลยีใหม่มาใช้ในการรักษาผู้ป่วยทางตา ทำให้มีจำนวนผู้ป่วยมาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2547 จึงได้มีการขออนุมัติโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จัดตั้งศูนย์ตาธรรมศาสตร์ขึ้น
คนไข้ตาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนไข้ที่ ยังมีความหวังกับชีวิตอยู่นะครับเพราะว่าเขาก็ถ้าการมองเห็นเนี่ยก็จะทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคนไข้มารับการรักษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคหลายๆโรคซึ่งสมัยก่อนอาจจะมองว่าเป็นโรคของบุญของกรรมซึ่งไม่สามารถทำให้กลับมาเห็นได้เนี่ยนะครับเช่นคนไข้กระจกตาเสียคนไข้เป็นต้อกระจกหรือจอประสาทตาเสื่อมถ้าเราสามารถทำให้เขากลับมาเห็นได้คนไข้จะรู้สึกเหมือนเกิดใหม่นะครับเพราะดวงตาเนี่ยเป็นคุณภาพชีวิตของมนุษย์เราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ก็จะมีความสุขหลังจากที่ทีมงานของเราได้ให้การรักษาซึ่งพวกเราก็จะมีความสุขไปกับการดูแลคนไข้ด้วยเช่นกัน
ตัวเองจะเห็นไหมอะไรไหมก็ยังนึกอยู่นะ ทีนี้พออาจารย์เขา ผ่าตัด แล้วอาจารย์เขาก็ผ่าแล้วหมุนหมุนเลนหมุนเลนอย่างเงี้ย เป็นอะไรของเขาเป็นวงกลมอย่างเงี้ย จากที่ ตอนผ่าไม่เห็นเลยเนี่ยพอนั่นละเห็นเริ่มเห็นอาจารย์แล้วดีใจมาก
เปลี่ยนทั้งหมดฮะก็เปลี่ยนทั้งต้อกระจกด้วยแล้วก็เปลี่ยนทั้งดวงตาด้วยเปลี่ยนกระจกตาด้วยนะฮะ สิ่งแรกที่ผมรู้เลยว่ามองลุกขึ้นมาที่มันรู้สึกขึ้นมาเลยว่าเป็นความรู้สึกที่ดีฮะจากที่ไม่เห็นเลยฮะมาถึงตอนนี้ก็ ยังไงฮะชุบชีวิตให้เรา มีชีวิตที่ ดีขึ้นกว่าเก่า
ศูนย์ตาธรรมศาสตร์ได้พยายามในการนำเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าเข้ามาใช้ในการรักษาผู้ป่วยโรคตานะครับที่เราพบบ่อยก็เช่นโรคต้อกระจกต้อหินนะครับหรือการรักษาสายตาผิดปกติด้วยเลเซอร์นะครับรวมทั้งปัจจุบันเราก็ยังมีการนำเทคโนโลยีมารักษาโรคทางตายากๆซึ่งสมัยก่อนอาจจะ คนไข้รู้สึกหมดหวังนะครับอย่างเช่นผู้ป่วยจอประสาทตาเสื่อมหรืออุบัติเหตุกับดวงตานะครับปัจจุบันเราก็จะนำเทคโนโลยีมาใช้รักษาให้คนไข้ได้กลับมามีชีวิตที่มองเห็นได้ชัดอีกครั้งหนึ่ง เรายังมีการเปิดประตูสู่ความเป็นนานาชาติมากขึ้นโดยเราเริ่มมีการรับฝึกอบรม นะฮะ แพทย์จักษุแพทย์ที่จะมาเป็นจักษุแพทย์เฉพาะทางจากต่างประเทศเช่นประเทศอินเดียหรือการเปิดให้อบรมพยาบาลจากประเทศกัมพูชาเข้ามาเพื่อที่เราจะได้มีความเป็นนานาชาติร่วมกันและเราก็ส่งแพทย์ประจำบ้านนักเรียนของเราเนี่ยออกไปศึกษาดูงานในโรงพยาบาลต่างๆที่มีชื่อเสียงทั่วโลกรวมทั้งคณาจารย์เราก็มีการไปทำข้อตกลงในการร่วมมือทางวิชาการกับโรงพยาบาลตาชั้นนำทั้งในภูมิภาคเอเชียและก็ในประเทศต่างๆทั่วโลกด้วย ความฝันสูงสุดของพวกเราชาวศูนย์ตาธรรมศาสตร์ที่อยากให้คนไทยมีสุขภาพตาที่ดีนะครับตอนนี้เราได้เดินมาไกลมากแล้วเราเกือบถึงจุดนั้นแล้วที่เราจะสามารถรักษาโรคตาทั้งที่เป็นโรคที่พบบ่อยและโรคที่มีความซับซ้อนให้ผู้ป่วยสามารถกลับมามีดวงตาที่สดใสมองเห็นโลกที่งดงามนะครับก็จะเป็นความฝันสูงสุดของพวกเรา ชาวศูนย์ตาธรรมศาสตร์ครับ
ต้องใส่แว่นใส่คอนแทคตลอดถอดคอนแทคก็ต้องมาใส่แว่นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอยิงเลเซอร์ให้แล้วค่ะรู้สึกว่าชัดขึ้นเหมือนโลกใบใหม่ มองไม่ต้องยุ่งยากกับคอนแทคไม่ต้องยุ่งยากกับแว่นรู้สึก มันเป็นโลกที่ มันชัดอะค่ะมองแล้วรู้สึกสบาย อยากขอบคุณนะคะอยากขอบคุณโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วก็อาจารย์นะคะที่มอบโลกใหม่ที่สดใสแล้วก็แบบ มองเห็นอะไรที่แบบว่าชัดขึ้นสบายค่ะ
เหมือนขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นเลย <laughs> จากที่ตัวเองไปไหนก็ต้องเดินเกาะแฟนแล้วกับข้าวอะไร แฟนก็ต้องซื้อมาให้นี่ ทุกวันนี้ทำกับข้าวใส่บาตรได้และสามารถกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้ถ้าไม่เจออาจารย์ก็ไม่รู้ชีวิตจะเป็นยังไง ก็ขอขอบคุณอาจารย์ค่ะเหมือนแบบ ได้มาเจอเทวดาค่ะ <laughs> ต้องพูดอย่างนี้ไม่รู้จะพูดยังไงอะค่ะ